สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติม2นะครับในเทอมนี้ก็เป็นเพิ่มเติม2แล้วนะครับต่อเนื้อหาต่อเนื่องกันเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าในวิดีโอนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่แนะนำครูผู้สอนก่อนแล้วกันนะครับก็เทอมนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งเทอมนะครับสำหรับคนที่ลืมชื่อครูแล้วนะครับก็คุณครูชื่อ Jittakorn รัตนพันธ์นะครับหวังว่าจะจำชื่อกันได้นะฮะก็เป็นครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับปีนี้ก็เทอมนี้นะฮะก็รับหน้าที่สอนต่อเนื่องจากเทอมที่แล้วมาเป็นรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมนะครับก็เป็นระดับชั้นม.4 มีห้อง 4 ห้อง 5 แล้วก็ห้อง 6 นะครับเทอมนี้เจอกันอีกหนึ่งเทอมนะลูกนะฮะ ไปในส่วนหัวข้อต่อไปเลยนะครับอันนี้ นิดนึงนะครับในเรื่องของหลักสูตรเนาะก็ในหลักสูตรในรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติมนี้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรที่ปรับปรุงล่าสุดเลยนะครับในปีตั้งแต่ปี 60 มาก็ยังคงใช้เหมือนเดิมอยู่นะครับในทีนี้ในรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติม2เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของสาระที่7นะครับในสาระนี้ก็จะมีตั้งแต่หัวข้อของ 7.1 ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ถ้าเราพูดถึงเนื้อหานะครับก็มันต่อเนื่องมาจากในเทอมที่แล้วนะครับซึ่งยังมีใน 7.1 อยู่อีก1เรื่องก็อีก2เรื่องก็คือเรื่องของโมเมนตัมและการเคลื่อนที่แนวโค้งนะครับและ 7.2 ครับก็จะเป็นในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคลื่นนะครับนี่คือในมาตรฐานที่ 7.1 และ 7.2 นะครับ นะฮะทีนี้ ในส่วนของรายวิชาเพิ่มเติมนะครับมันก็จะเป็นส่วนของผลการเรียนรู้นะครับเราก็จะมีตัวนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับเป็นตัวอ้างอิงมาตรฐานอยู่แล้วว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างนะครับก็จากในสไลด์ที่ครูได้เปิดให้เราดูนะครับเนื้อหาอาจจะเยอะนะครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าในส่วนของผลการเรียนรู้ตรงนี้นะครับครูก็จะใส่ไว้ในเว็บไซต์นะครับนักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดได้ในส่วนของในห้องเรียนเนี่ยครูก็จะอธิบายอีกหนึ่งครั้งว่าแต่ละตัวมีว่ายังไงบ้างนะครับก็ไปในส่วนต่อไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูหน่วยการเรียนรู้นะครับในแต่ละเรื่องนะครับที่เราจะได้เรียนในเทอมนี้นะฮะก็เริ่มที่โมเมนตัมก่อนนะครับโมเมนตัมเนาะเป็นหน่วยแรกที่เราได้ เจอกันนะครับมีโมเมนตัมในส่วนของวัตถุที่มันมีการเคลื่อนที่นะครับนอกจากมีพลังงานจากในเทอมที่ผ่านมาแล้วมันยังมีโมเมนตัมตรงนี้ด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับเรื่องของการเคลื่อนที่แนวโค้งและก็เรื่องคลื่นนะครับ ในรายละเอียดของในหน่วยที่1นะครับเอาเป็นหน่วยแรกในเทอมนี้นะฮะก็จะเริ่มที่โมเมนตัมและการดลนะครับการดลคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหากันนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเป็นลักษณะอย่างไรนะครับมันเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับความหมายมันเป็นยังไงการชนการอนุรักษ์โมเมนตัม เทอมที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับพวกการอนุรักษ์พลังงานมาแล้วนะครับเทอมนี้เอาเนื้อหาตรงนั้นแหละมาใช้ต่อนะครับในส่วนของการอนุรักษ์โมเมนตัมด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในเนื้อหาเลยนะฮะ หน่วยที่2ครับก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แนวโค้งครับแนวโค้งมีอะไรบ้างก็คือโค้งแบบ projectile นะครับ รูปแบบ projectile เป็นอย่างไรนะครับเราจะวิเคราะห์วัตถุที่ตกอยู่จากการเคลื่อนที่แนวโค้งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปสู่เนื้อหากันตรงนั้นนะครับการเคลื่อนที่แนวแบบวงกลมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแนวโค้งด้วยนะครับแรงสู่ศูนย์กลางความเร่งสู่ศูนย์กลางมีความเกี่ยวข้องกันยังไงก็เดี๋ยวไปดูในเนื้อหานะครับ การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับหรือเรียกว่า simple harmonic นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเรามองในภาพของการเคลื่อนที่รูปแบบของมันนะครับมันจะเชื่อมโยงไปยังเรื่องของคลื่นด้วยนะครับก็ไปดูในส่วนนั้นต่อนะฮะ ในส่วนของหน่วยที่3และหน่วยที่4หน่วยนี้ขอยุบรวมเป็นคำว่าคลื่นคำเดียวครับเพราะว่า ในหน่วยนี้ครับมันก็จะเป็นรูปแบบของคลื่นในลักษณะต่างๆมีตั้งแต่คลื่นกลเป็นคลื่นที่ต้องอาศัยตัวกลางอะไรยังไงเดี๋ยวไปว่ากันในเนื้อหานะครับคลื่นเสียงปรากฏการณ์ทางเสียงมีอะไรบ้างนะครับก็ ในเรื่องนี้ก็อธิบายอยู่ไว้อยู่แล้วนะครับเรื่องแสงนะครับนั่นคือเรื่องคลื่นทั้งหมดที่เราจะเจอกันในเทอมนี้นะครับ ในส่วนถัดไปครับทีนี้เมื่อเรามีการเรียนการสอนแล้วก็ต้องมีการวัดประเมินผลนะครับว่าเราเรียนแล้วเราได้ความรู้เป็นยังไงบ้างนะครับด้วยการตัดเกรดหรือว่าด้วยการให้คะแนนในแต่ละส่วนไปนะครับก็เป็นการวัดและประเมินผลนะฮะ รูปแบบเป็นยังไงก็ยังคงเดิมครับอัตราส่วนคะแนนที่ก็จะวัดประเมินผลก็จะเป็น 80-20 นะครับ80 แรกนะครับ20 ตัวท้ายนะครับตัวนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะฮะ ทางคอลัมน์ด้านขวามือก่อนนะครับด้านขวามือก็จะเป็นการอธิบายว่าอัตราส่วน80คะแนนตรงนี้มาจากอะไรบ้างนะครับหัวข้อแรกเลยนะครับก็เป็นการสอบเก็บคะแนนนะครับเมื่อเราเรียนจบเรื่องแล้วจบหน่วยแล้วนะครับก็อาจจะมีการเก็บคะแนนในหน่วยย่อยตรงนี้นะครับในแต่ละเรื่องไปเนาะมีจากการให้จากชิ้นงานนะครับชิ้นงานเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะนัดหมายกันอีกทีนะครับใบงานการบ้านตรงนี้ครับใบงานการบ้านก็อย่างที่เราเคย ผ่านมาตั้งแต่เทอมแรกแล้วนะครับครูจะเน้นในเรื่องของการทำโจทย์แบบฝึกหัดพวกนี้เนาะก็จะมีวันใบงานมีทำการบ้านนะครับ ลักษณะคล้ายๆเดิมหรืออาจถ้ามีการทดลองก็จะมีการเขียนรายงานการทดลองนะครับเก็บคะแนนด้วยเนาะและในส่วนของ 20 คะแนนนะครับหรือ 20% สุดท้ายก็จะมาจากการสอบปลายภาคครับอาจเป็นการสอบปลายภาคเนาะเป็นการเก็บคะแนนสุดท้ายนะครับ ก็รวมกันแล้วก็เป็น100คะแนนนะครับ 100% นะฮะ ในส่วนรูปแบบการสอนครับเราก็ อ้างอิงจากเทอมที่แล้วมานะครับก็จะมีการสอนรูปแบบออนไลน์ onsite on demand on hand ใน4รูปแบบนี้นะครับซึ่งในรูปแบบไหนจะมีการเรียนในช่วงไหนก็จะ เดี๋ยวจะทางโรงเรียนจะมีการประกาศให้ชัดเจนนะครับ อย่างในช่วงแรกนะครับ วันที่1ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์แรกก็จะมีการเรียนออนไลน์ตามปกตินะครับ ที่โรงเรียนแจ้งไปแล้วนะครับ ถัดจากนั้นไปจะเป็นยังไงก็จะประกาศอีกทีนะครับ ซึ่งมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณปัจจุบันด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรเนาะเราทราบดีอยู่แล้วว่าโควิดก็ยังคงมีการระบาดอยู่นะครับ ก็รูปแบบออนไลน์หรือ onsite on demand on hand อย่างไรนะครับ ก็จะให้ชัดเจนไปถัดจากนี้นะครับ ในเรื่องของการเรียนออนไลน์นะครับ เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีการเรียนออนไลน์อาจจะผ่าน Google Classroom Google Meet นะครับ หรืออาจจะผ่าน เว็บไซต์ต่างๆเนาะ ส่วนของ onsite นะครับ onsite ตรงนี้ก็จะเป็นหมายความว่า เราก็เรียนกันจากการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับ on demand ก็อาจจะมีการลักษณะของครูอาจจะให้เป็นการศึกษาด้วยตัวเองโดยผ่านวิดีโอผ่านบทเรียนสำเร็จรูปนะครับ ในรูปแบบที่หนูสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ on hand ก็อาจจะมีการให้เราทำงานปฏิบัติตามที่ครูได้ให้มอบหมายให้ได้นะครับ ในรูปแบบ on hand เนาะ เป็นชิ้นงานเป็นใบงานพวกนี้ไปนะครับ ไปทบทวนของเรื่องของรูปแบบออนไลน์นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มต้นในเทอมนี้เริ่มด้วยออนไลน์ก่อนนะครับ ก็เนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้นะฮะในรูปแบบออนไลน์ครับก็ขอเริ่มจากการเข้าเว็บไซต์ของครูก่อนแล้วกันลูกนะฮะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่องทางหลักนะครับ ก็คือ ถ้าในส่วนของวิดีโอนะครับ หรือเรื่องของใบงานชิ้นใบงานต่างๆนะครับ เอกสารใบความรู้พวกนี้นะครูก็จะใส่ไว้ในเว็บไซต์ของคุณครูเองนะครับ ผ่านเว็บสตรีวิทยานี่แหละครับ ก็รูปแบบการเข้าไปยังเว็บไซต์ครูก็เหมือนเดิมครับ ก็คือไปที่เว็บสตรีวิทยาก่อนนะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ชื่อครู Jittakorn รัตนพันธ์นะครับ ก็จะ ลิงก์ไปยังเว็บไซต์ของครูเองนะครับ ในนั้นก็จะมีเนื้อหา มีใบงาน มีวิดีโออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ ในส่วนของGoogle Classroom ก็จะเป็นช่องทางหลักที่เราใช้ในการเรียนการสอนในแต่ละคาบนะครับ ซึ่งอาจจะลิงก์ไปสู่ Google Meet ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีการอาจจะมีการแขวนเนื้อหาเอาไว้นะครับ หรือว่าการมอบหมายงานไว้ใน Google Classroom เป็นช่องทางหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ของครูเองครับ อันนี้ก็จะเน้นในเรื่องของวิดีโอนะครับอาจจะเป็นรูปแบบของการอธิบายเนื้อหาทฤษฎีไปนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ ครูก็จะแขวนเป็นวิดีโอเอาไว้ในช่อง YouTube นะครับ นักเรียนสามารถไป เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ตลอดเวลานะครับ ตามความเหมาะสมนะ ในช่อง YouTube ครูเองครับ สุดท้ายนี้ครับขอทิ้งไว้ที่คำกล่าวของไอน์สไตน์ที่ว่า knowledge is limited imagination encircles the world นะฮะก็จากคำกล่าวตรงนี้ครับหยิบมาให้เราได้ฟังกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าความรู้ในห้องเรียนหรือความรู้ที่เรากำลังเรียนอยู่นะครับ ในแต่ละเทอมในแต่ละภาคเรียนนะครับ อาจจะมีขอบเขตจำกัดนะครับ มีข้อจำกัดนะฮะแต่ ที่ไอน์สไตน์บอกไว้ว่าจินตนาการเป็นสิ่งที่ไร้ขีดจำกัดครับอันนี้ก็อยากจะให้เราเห็นภาพว่าเราอาจจะเรียนรู้มาในหลายๆรูปแบบนะครับในหลายๆเรื่องราวนะครับแต่สุดท้ายแล้วอาจจะมีได้แค่เป็นขีดจำกัดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ฝึกตัวเองในเรื่องของการจินตนาการนะครับต่อยอดมาในเรื่องของเนื้อหาไปนะครับมันอาจจะพูดถึงได้ว่ามันไร้ขีดจำกัดนะครับก็โอเคนะฮะเดี๋ยวก็ พบกันในห้องเรียนนะครับสำหรับวันนี้ในวิดีโอนี้ครูก็ต้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเป็นการแนะนำเนื้อหารายวิชานะครับส่วนคนแก่เวลาเนาะก็ เจอกันนะครับในห้องเรียนสวัสดีครับ